ก็สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวตัวบดนะครับผม ก็ตัวบดผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รีวิวดีกว่าครับผม นี้ผมจะมาบอกเลยว่าราคามันจะควรอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ผมจะเอาบรรทัดฐานตามที่ผมราคาผมตั้งขายอยู่นะครับ ที่อื่นผมไม่สนครับว่าจะขายเท่าไหร่ จะขายถูกกว่าผมผมก็ไม่ว่าครับผม แต่ผมก็จะขายราคาประมาณนี้นะครับ ผมถือว่าผมใส่ของดีมอเตอร์ก็มีคุณภาพครับผม ให้ลูกค้านะครับ ตัวขวาสุดนะครับผม ขวาสุดนะครับในคลิปนะครับผม มันก็จะเป็นเบอร์สิบสองนะครับ ไล่มาก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบสองนี่มาก็จะเป็นเบอร์สามสิบสองครับ จะมีเบอร์ใหญ่กว่านี้คือสี่สิบสอง ห้าสิบสอง แต่ก็ไม่ค่อยนิยมกันครับผม เพราะว่ามันต้องขนาดใหญ่จริงๆครับ นี่ครับผม จะมีหลายสเปคนะครับ แล้วแต่แต่ละร้านนะครับ สเตนเลสบ้างหรือทั้งตัวบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะขาย pattern เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวน้ำเบอร์สิบสองก็ไม่น่าจะเกิน สี่พันห้าร้อย ครับผม ตัวนี้ก็ไม่จะเกิน ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย อันนี้ถือว่าทุกอย่างอย่างดีนะครับ ไม่ใช่แบบ มอเตอร์จีน มอเตอร์อะไรนะครับผม ถ้า ก็ไม่ควรจะเกินราคานี้นะครับ ถ้าซื้อถูกได้กว่านี้ก็ดีไปอีกนะครับผม อ่ะเรามาดูขนาดกัน อืมครับผมเบอร์สิบสองนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันมาก เบอร์ยี่สิบสองครับ ดูดูตรงคอมันก็ได้ครับ อ่า เนี่ย มันจะบางทีมันจะมีปั๊มอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็อยู่ฝั่งนู้นครับเนี่ยเห็นไหมเบอร์สิบสองนะครับ นี่ก็จะยี่สิบสองมันปั๊มอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์สามสิบสองนะครับผม ก็จะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ตามลำดับไปนะครับผม ผมนี้พูดเพราะนี่นะครับ สนใจ มาสอบถามได้นะครับผม เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับผม หรือว่า ไลน์ นะครับ ก็เบอร์นี้ครับ แอดเบอร์มาได้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ